สวัสดีครับผมลุงเบิร์ดคนติดจิมห่างหายจาก Facebook แล้วก็ YouTube ไปนานในช่วงที่โดนหยุดงานไปเกือบปี งานการไม่มีทำกำลังกายไม่ได้ออกกำลังเงินหายกำลังใจหด กลับมาอีกทีนอกจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้น ยังได้น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ตอนนี้ได้กลับมาทำงานแล้ว แต่ว่าน้ำหนักเดิมแล้วก็รูปร่างเดิมเนี่ยไม่ได้กลับมาด้วย ความซวยคือใส่กางเกงทำงานตัวเดิมไม่ได้ เรื่องนี้ใช้เงินแก้ปัญหา ไม่ได้ไปซื้อโปรตีนเชค ไม่ได้ไปจ้างเทรนเนอร์ แต่ซื้อกางเกงใหม่มาซะเลยนะครับ วิธีนี้แก้ได้เร็วสุดนะครับ แนะนำน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาหรือความอ้วนเป็นปัญหาในการกลับไปทำงานของผม แล้วคนที่จะไปสัมภาษณ์งานหรือว่าสมัครงานมีผลกระทบอย่างไรกันบ้าง ในยุคนี้การเลือกปฏิบัติเป็นเรื่องที่ไม่น่ายอมรับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนา สีผิวหรือเพศ แต่กลายเป็นว่าเรื่องรูปร่างอาจยังเป็นสิ่งที่ยังเหลือในความคิดของนายจ้างบางคน และการเลือกปฏิบัติก็ถูกแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะทัศนคติบางอย่างที่ยังฝังอยู่ เรื่องแรกเลยก็คือ ความเกียจคร้าน ชุดความคิดหลักที่คนส่วนใหญ่มักคิดกับคนน้ำหนักเกิน คือคิดว่าพวกเราขี้เกียจ เมื่อนายจ้างสัมภาษณ์คนน้ำหนักเกิน เป็นเรื่องง่ายเลยที่เขาจะมองว่าปัญหาน้ำหนักน่าจะมาจากพฤติกรรมความเกียจคร้าน ขืนให้มาทำงาน ก็น่าจะเกิดความล่าช้า หรือว่าไม่มีประสิทธิภาพ มีเหตุผลมากมายของความอ้วน แต่ความเกียจคร้านไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นเสมอไป ความเป็นจริงหลายคนที่อ้วนก็ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทำอย่างนั้น มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสามารถในการทำงาน เรื่องต่อมาคือความคล่องตัวที่จำกัด บางทีเราอาจไปสมัครงาน ประเภทที่ต้องเดินทั้งวัน หรือเคลื่อนไหวเยอะ หรือพื้นที่ทำงานจำกัด นายจ้างอาจมองว่าเราไม่น่าจะรับมือกับงานนั้นไหว ไม่ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ สิ่งนี้ไม่เป็นความจริงสำหรับทุกคนที่เป็นโรคอ้วน ท้ายที่สุดหากเราไปสมัครงานที่ไหน เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน เรารู้จุดแข็งและข้อจำกัดของตัวเองได้ดีกว่าใคร เรื่องที่สาม คนอ้วนสุขภาพไม่ดี เป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะเหมาว่าคนมีน้ำหนักเกิน แปลว่าไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวเยอะ น่าจะขอลาบ่อย อาจทำให้สิ้นเปลืองสวัสดิการในการรักษาหรือการชดเชย ความจริงก็คือ คนที่ถูกตราหน้าว่าอ้วน ตามมาตรฐานเครื่องชั่งสมัยนี้ ก็อาจดูมีสุขภาพสมบูรณ์ เราก็กินอาหารที่มีคุณค่า ชาไข่มุกก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีโรคประจำตัว ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากใคร เรื่องสุดท้ายเสียภาพลักษณ์ นายจ้างบางคนคิดว่ารูปลักษณ์พนักงานมีผลต่อลูกค้า บ้างก็คิดว่าความอ้วน พ่วงมาด้วยความซุ่มซ่ามเบอะบะ ความเป็นจริงที่เลี่ยงไม่ได้ งานขายหรืองานบริการ บุคลิกภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดเพราะถ้าเรามีความสามารถอยู่แล้ว ผสานกับการแต่งกายยุคนี้ที่มีให้เลือกหลากหลาย มากมายมาเสริมบุคลิกของเรา ส่วนเรื่องซุ่มซ่ามก็เป็นกันได้ทุกคน เอาละครับทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามที่สมัครหรือสัมภาษณ์งาน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ย้อมใจให้แกร่ง แต่งกายเรียบร้อยเหมาะสม เข้าใจคุณสมบัติตนเอง ว่าตรงกับความต้องการของงานที่สมัครหรือไม่ ในขณะเดียวกันสิ่งสำคัญเพิ่มเติมก็คือเราควรเพิ่มความทุ่มเทเวลาพยายามอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาสมรรถภาพและสุขภาพของเราเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเท่านั้นแต่มันรวมถึงการมีชีวิตที่ยืนยาวและน่าพอใจด้วยครับส่วนคลิปนี้กระผมขอลาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Gymaddict คนติดจิมครับ